ค่ะ เลขรถปู่ตามาอีหลีเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อเช้านี้ปู่ก็ให้สัญญาณอยู่ แต่ว่าแตงโมกับแม่ครูหอมหวนแล้วก็ทีมงานบ่ได้เอะใจค่ะ แม่หอมแม่ครูหอมหวนย่างเข้ามา รถม้าแดงปู่ไฟแดงผาบผาบผาบขึ้นค่ะ แต่ก็บ่ได้นั่นเนาะกับมักเจ็ดศูนย์ค่ะเจ็ดหนึ่งก็ได้นิดหน่อยค่ะ มักแต่ไข่มดแดงเน่าเนาะค่ะก็จั่งใดก็จั่งติดตามต่อเนาะค่ะเนาะปู่ก็ไปจั่งไปเบิ่งแนวทางว่าปู่สิให้ต่องวดบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ
มาสิบเจ็ดลูกเมื่อเพิ่นปันปฏิโมกข์นะสิบเจ็ดลูกนี่ล่ะ
ค่ะ พระตอนแรกนะเพิ่นจะมาทิพย์
ครับผม
แม่นบ่มาเอง
เออเพิ่นเพิ่นบอกว่าสิมาสิบเป็น
ครับ
ค่ะ
อ่า
หยังคือต้องมาสิบเจ็ดว่าซั่นต้อง
อ่า
เออ
ต้องมีความหมายมาคู่กันม่วนเออ
แม่ครู่ก็เตรียมซ่องไปจิบเลยค่ะมื้อนั้นแอด
อืม
สิบค่ะแม่นก็เลยว่าสิบเจ็ด
มินก็แอดมินก็อยู่
อืม
แต่ว่าก็ซื้อสิบเจ็ดหลาย
ค่ะ
เอา
ครับผม
ซื้อสิบเจ็ด
พระสิบเจ็ดลูกเด้
เออ
ครับ
เออก็นั่น
นั่นน่ะ
ผมเนาะ
ล่ะก็ยังว่านี่
ก็
โดยโดยไม่ได้นัดเลยนั่นน่ะพระ
แล้ว
เนาะครับเนาะปูก็
อืม
แต่ว่าปู่ก็แต่ว่า
ได้ว่า มันมันมีที่มานะครับเนาะ
ปู่ว่าสี่เก้ามันบ่มีรางวัลเพิ่นเลยถึงสี่สี่เก้าเลขท้ายสาม
โอ้
แมนครับผม
ตัวเพิ่นแจกแม่ครูค่ะ
แม่ครู่โชคดีว่ะแม่ครู่
แมนแมนแมน
ถึงหลายคนอยู่ค่ะ
ซีเอ่อซีเก้าน่ะ
เออสี่เก้านี่ค่ะมีอยู่เด้อค่ะมี
เป็นรางวัลอะไร ดีเจ
อ่า
รางวัล
แตงโมรางวัล
รางวัลเลขท้าย
เลขท้าย
เลขท้ายสามตัวเหรอป้าไหว
สามตัวค่ะ
อันนี้แม่ครูได้แปดสามล่าง
ว้า
อืมแปดสามก็ได้นะครับเนาะ
ยิบมากคือกันแม่ครู่
ค่ะยิ้มมากคือกันค่ะ เพราะว่า อันนี้คือเฮ็ดมาส่วนตัวอันนั้นเอา
ครับผม
โอ้
อันอันนี้คือหน้าสามตัวค่ะสองแปดห้า
อืม โอ
อ๋อ
ค่ะ
้สองแปดห้ากระเทือก
โอ้
สองแปดห้าเราสองแปดห้าปูเราทั้งหน้ารวมหมด
เนาะครับเนาะ อืม แต่ว่าเจ็ดหนึ่งนี่
อืม
ค่ะนี่ละ
เก้าเจ็ดมันก็
อ่าบอกมา
นี่ก็ได้รางวัล
มีดิแต่ว่าเป็นสาม
เลยเด้อสิไปขึ้นรางวัล
โอ้
เก้าเจ็ด
อยู่หมองใด
ยหันแม่นั่นบ่อันเป็นหยังผิดอันบ่แม่นว่านั่นเด้เกียบเป็นน้ำแม่ครู่ครับสิแม่นอยากให้ FC ถือหลาย
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
มีพยานและหลักฐานอยู่หมดตอนนั้นอยู่
อืม
เนี่ยมาเนี่ย
อืม
ครับ
ฟันฟองวด
อืม
ห้าเจ็ดเก้าวันนี้ก็เลยเอาหมดเลยเจ็ดเก้านี่ก็เลยได้อยู่
เออ
สามตัวท้าย
อ๋อเจ๊ฮันก็
แล้วก็ได้
อ่า
ก็ก็เฮง
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้คือกัน
เอาว่าสามอ่าบ่ชัดเจนเออเจ็ดบ่ชัดเจนอันหนึงมันบ่
สะสามตัวไทายเจ็ดแม่นเจ็ดตัวไทายมีเครื่องนึง
อืม อืม
นี่ค่ะแต่ว่าเจ็ดเก้านี่
ครับ
ปูหมุนหมุนหมุนแต่ว่าในเรียกตำแหน่งน่ะเป็นหาเจ็ดเก้าบ่
อืม ครับ
ก็เลยสืบแต่เจ็ดเก้าไทายเลยนะ
อ่าอ่าอ่าเอา
ก็เลยนี่ค่ะ
บรรยากาศหลังหวยออกค่ะพี่น้อง FC
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดโชคดีโชคมาค่ะคอมเมนต์มา
ค่ะ ก็ได้ที่แต่ว่าให้ตรวจแล้ว
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
โอ้แต่ที่
สาม
มา
แน่ๆอยู่
ตัวนะ
แดง
มาแดงกูพี่น้อง
ค่ะ
มาแดงออก
FC เอ้ย
ค่ะที่แน่ๆ
อีหลี เต็มเต็มนะพี่น้องเด้อ
เจ็ดหนึ่ง
อืมค่ะ
อ่าถ้าปูว่าขี่มาแดงไปเลยโอ้
โอ้
ย
คือ
ยเฮ้
อ่า
ความเออ
จนจน
ทั้งศูนย์เจ็ดทั้งเจ็ดศูนย์ทั้งเจ็ดหนึ่ง
ไอ้งอนมือเศร้าเนี่ยไอ้งอนคิดอันอันอันไอ้งอนเรามาปวดอันรวดปิดภาพภาพยืนจะเป็นกดกุญแจผิด
เอ อเนาะ
โอ
เนาะ
แต่ยังว่าอยู่จะได้กดบ่
้ รถห้องบ่
นั่น
เอาแม่นี่เสียพวกนี้ก็ว่าจะกดอะ
บ่
อืม
โอ้ย
เมื่อเช้านี่ไฟ
เออหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เออ
รถคันนี้ขึ้นภาพภาพภาพ
หนึ่ง
ไปโอ้
ครับผม
เอาพยายหวนว่าไปสัตว์ตอนนั้น
ย
แสง
กำลัง
เออ
บอกล่าง
สิล่
อืมแล้วก็
เนี่ยเนาะ
ำมาแล้วเรา
มาอีหลีเนาะ
ยังเลย
อยู่พูนว่าซั่นเอาว่าเป็นเรากด
เออ
เออ
กุญแจ
ทำให้ลูกเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าเห็นว่า
ป้า
เพราะ
พากัน
ด
ว่า
บ่ถาม
โอ
ค่าสิบเจ็
หลาย
้ย
ดลูกเนาะ
พลาดเนาะยาย
ครับผม
เออเห็นว่ายายเจ้าย่าง
อืม
เนี่ย
ผ่านมา
เห็นเห็น
ค่ะ
เขามีไฟขึ้นวาบวาบวาบ
ทุกคนเห็นทุกคนไฟขึ้นตั้งบักโดน
โอ้หันออก
อืม
เพิ่นก็อยากทักเพิ่นก็อยาก
ล่าง เต็มเต็มๆ
อืม
บอก
ค่ะนี่จักหมื่นนี่
ก็อยากบอกคักหลาย
เออ
อืม
แต่
เออ
แต่นี่ก็สิบใบแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นก็อยากบอกหลายเนาะโอ้
เจ๊วันได้ตัวหน้าแล้วเจ๊วัน
ไม่ไม่ค่ะหนึ่งเจ็ดเนี่ย เดี๋ยว FC จะว่าไม่ได้ซื้อไง
อืม
โอ้มีค่ะ
เออได้แล้วกันก็ยังว่าเรื่องเกสิไปขิมใส่ปูมันมีรางวัลเราเอาไว้หั่นล่ะ
ซื้อหมดมีมีอยู่แล้วครับผม เออ
โอ้ยังว่าผ้าสิบเจ็ดลูกมีความหมายเนาะ
แล้วมันเป็น
เออ
แมนแมนแมนแต่ว่าแม่แม่ครู่เตรียมซ่องไปสิบซ่องเด้อมื้อนั้น
เมื่อเตรียม
เออ
มาเอง
ซ่องไปสิบซ่องพาสิบเจ็ดลูก
ครับผม
ตอนเรียกว่าไม่สิบหกเนาะ
แต่ว่าเขาก็ต้องซื้อกลับมาล่ะว่าที่แรกว่า
อืม
แม่น
สีปูมันก็แจ้งมาว่าสีบัดนี้ห้าไปใส่แท้สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
อืม
กับโตเอคือกันเอารถคันนี้ละแก้ของไป
อืม
เออ
ไปทำบุญตลอดปูเอ้ยเป็นหยังขึ้นมามาเจ็ดศูนย์นั่นเนาะ
นะครับเนาะ อ่า
อืม
มึงยันด้วยยกประเทศบ่ไม่
เออโอ
ร่ำด้วยเนาะครั้บเนาะ
ยังไง แต่ว่าเป็นหยังดอกให้กำลังใจด้วย
ค่ะ
FC เด้อคือกันนั่นล่ะผู้ใดก็ได้ซื้อคือกันไม่คู่ก็ซื้อคือกันเจ็ด
เนาะครับเนาะ อืม
ค่ะ
ศูนย์
ซื้อที่กันมาแหละครับผมเนาะ
รถรถมอไซค์ขั้นปู
ซื้อคือกันหมด
อืม
ถ่วงของเสียเอกขั้นอยู่เอากันหนึ่งเจ็ดข้างหน้า
อืม โอ
อืม
้
ข้างหน้ากันหนึ่ง
ไปอยู่อยู่แกได้เหรอเดี๋ยวนี้
ก็จอดอยู่แกนั่น
นั่นล่ะบ่อยากเสียเปรียบหลายติ
เออ
เออ
แต่ว่าปู
โอ้
แม่นาคน้อยเป็นพยานให้ได้อยู่มื้อเช้าแม่นบ่
ค่ะ
เออ
เพราะว่ามันมันเป็นจังซี่มื้อเช้านี้วันเกิดนางนาคน้อย
แต่ว่า ค่ะ มันเกิด
แกแกเลยซื้อสังฆทานถวายปู่แม่ครูเลยนั่งอยู่ผู้เดียวแล้วถามปู่ปู่อันเว้าดีๆสิเอาแต่เช้าหั่นเนาะ
ค่ะ อืม
โตได้แล้วเลยบอกโตได้ก็คำ
ห้าศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
507กับ17ไอ้ไอ้นาคน้อยไอ้
อืม
อืม
คำขึ้นไป
อันฮู้บ่ พ.ศ. เกิดอิหยัง พ.ศ. สิบเจ็ด
พศ
อื
17เรียกไว้นาง
ม
แต่พ่อแม่ก็ถามหาแต่
นาคน้อย
ใจนำคนหลาย
หนักหน่อยหนักหน่อยว่าซื้อเลขตัวได้
อืม
อืม
เพิ่นฝันว่าได้อัน
นั่นล่ะบัดนี้นาคน้อยเล่นเล่นเด้อเอาให้เพิ่นอยู่เพิ่นโทรมาบัดนี้ช่วงสายอีกจักหน่อยแม่ครูไปถามอีกเด้ไปบ่คักหั่นน่ะปู่
ใส่บาตร
อืม
เลยบอก70กับ90ซะ
อืม
อืม
สมน้ำหน้าเจ้าของบ่บาดนี้ครับ
กะกะแต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าปูน่ะเตือนตลอดได้ไหมครู
อยากให้ FC ได้ล่ะ
เออ
เตือนตลอดเกี่ยวกับโค้งสุดท้าย
อ่า
เมียนระวังนะโค้งสุดท้าย
ค่ะ
อย่า
เออ
ค่ะ
รอโค้งสุดท้ายปู่เราบอกอยู่
เออปูก็ย้ำอยู่
ค่ะ
บ่แม่นว่าบ่ย้ำ
พ่อบอกถึงแล้วเด้อ
อันนี้เป็นพยานเนี่ยเพราะว่ามันข่อยซื้อน้อยๆเด้เบิ่งดู
อื ม
ปกติอันอัน
ข่อยบ่ได้
อืม
นาคน้อยบ่ซื้อ
ซื้อหลายปานนี้ปกติ
หนักหน่อยบ่
อืม
บ่ซื้อ
เคยซื้อจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อเลยเลยเนี่ย
ค่ะ
เกือบยี่สิบใบ
ให้ว่าบ่แม่นว่าออกแล้วจังเว้าอันนี้คือความจริง
แม่นาคน้อยก็จับเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าก็เสียดายเนาะมื้อเช้านี่โอ้
เออ
นั่นล่ะ อันจังๆเนี่ยคือตัวนี้
อืม ครับผม
แม่น
ค่ะมื้อ
เขาเต็มเต็มเลยพี่
จังๆ
คักแน่รถปู
น้องเอ้ย อืมเขาเต็มเต็ม
มื้อเช้านี่แหม
โอ้เสียดายคักเนาะ
ได้ทั้งเอ่อ
อืมค่ะ
เสียดายบ่ได้เต็มที่
เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อันเต็มที่คือ70แม่ครูเอคัก
แม่นเพราะ ว่า
แมนแมน
อีหลีเว้าก็เว้าอัน
มันก็อยู่ในรถความเนาะแม่ครู
FC ก็คือกันนั่นล่ะ FC ก็จัง70คือกันล่ะงวดนี้แม่นบ่ผู้ใดก็รอโค้งสุดท้ายแม่นบ่
อ่าแมน แมนครับผม
แม่นครับแม่น
อันที่แรกกูให้ตั้งแต่แม่ครูซื้อลอตเตอรี่พุ่นเราบอก17นั่นน่ะได้ยิน
แม่น
แม่นแม่นครับได้ยินครับ
บ่ผู้ได้ยินบ่ ก็ซื้อ17ก็ซื้อ71นำล่ะก็ก็กราบคือเก่าซื้อเลขแม่ครูว่าซื้อเลขต้องกลับ
ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะถ้าเอาจังไรก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะพากันว่าอ้าวแล้ว17เอาไปไว้ใส่บ่ว่าซั่นพากันเราเปลี่ยนว่าเราเปลี่ยนเหรียญเนาะ
อืม
ค่ะ
เป็นน้ำถามดูแล้วมันเลยเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
อันวันหน้าแม่ครูสิถามเที่ยเดียวจบเด้อบาดนี้บ่
แต่ว่าเพิ่น
อืม
ถามสองเที่ยคันถามเที่ยแรกได้หมดซุคน
ครับ
เพราะว่าเราให้ห้าศูนย์เจ็ดสิครับห้าศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดคนก็ต้องกลับอยู่แล้วซื้อเหรียญว่าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
งวดก่อนมันบอกศูนย์เจ็ด
ไปโทรหาเสียจวนเนี่ยบัดนี้สิบ่เรียงอัศจรรย์ให้ฟัง
อ่า
อืม
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
แม่นค่ะแม่นค่ะแอด
อ่ามี
เราเรียก
สัมผัส
หนึ่ง
ว่ามึงซื้อเลยเจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งว่าซั่นว่า
อืม ครับ
อ้ายก็เอาไว้แล้วว่าซั่นแต่ว่าหนึ่งมาแท้แน่นอนแม่นอยู่บ่อ้ายจวน
อืม
แต่ว่าข่อยมาเจ็ดศูนย์มึงกันเจ็ดหนึ่งไว้นำว่าซั่นแล้วว่า
อ่า
อืม
เอาเพิ่นได้ตัววิ่งหนึ่งวิ่งสามเข้าทั้งบน
โอ้ของเสียจวน
ครับแม่น
ทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างค่ะแม่
แม่น
ทั้งบนทั้งล่าง
ครู
เสกเบิ่งแล้วได้
ไปดูใน
อืม
ได้ได้ได้เสียจน
ในคลิปได้เลยค่ะเสีย
เพิ่
แน่นอน
จวน
นขอเพิ่น
เลย
แอด
ขอให้หลายพร้อม
เพิ่นขออภัยไปแล้วบ่ไหม
เออท่านถึงบุญถึงล่างเพิ่นว่า
โอ
อ่า
้
เอาอีดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิมีการรับถวายปูอาจสิเป็นมื้ออื่นเพราะมื้อนี้เตรียมบ่ทัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าได้บาปูไว้แล้วแต่ว่ากระถือ
ไปไปขึ้นหรือบอกไปขึ้นฉลากกินแบ่ง
กระถือกอยู่ค่ะถือกอยู่แต่เพียงแต่ว่า
ไป ไปขึ้นฉลาก
มันบ่ถือทั่วหน้าทั่วตากันเหมือนมันบ่แม่นเลขตัวที่ว่าเฮาเฮาเน้นหนักนะ
ครับผม อ่า อันบ่ถึงตัวเน้นเฮาเนาะครับเนาะ
เออถ้าเป็นงวดก่อนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะยังไม่สิได้
ไปขึ้นฉลากก้อนมือนี้แม่
เออ
โอ้ยให้คือสลากมันตรวจว่า
ครูว่า
เออ
ท่านครบตรวจว่าท่านเหมือนเนี่ยเนี่ยเขาไม่พูดว่า
เออเออโอ้
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ไปบอกว่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ครูจะพาไปพูดคุย
เดี๋ยวรอ ตามกันกันนะครับเด้อเมื่อนี้บรรยากาศหลังสลากกินแบ่งออกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้มาอย่างปูเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าสบายดีบ่พี่น้องเอ้ย
โอ
เออ้
ยเป็นจังไดเนาะ
อ่า
FC เอ้ยแม่ครูก็เป็นห่วงความรู้สึกคือกัน
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็เสียความรู้สึกคือกัน
ติ่มจานที่เรา
เพราะว่าก็ก็สิว่าจังซั่นเนาะปู่แล้วก็บอก17แม่ครูแต่ที่แรก
อืมค่ะ
มื้อนั้นแม่ครูไปทำบุญแม่นบ่
ค่ะ
มันมันเสียมโยงกันเนาะไปทำบุญวัดป่าโนนจำปาเพิ่นสวดปฏิโมกข์ฟันปฏิโมกข์
ค่ะ ค่ะ
บัดที่แรกบอกว่าพระ10องค์บัดนี้เรียกได้17พระ17องค์ พอดีเอา17แสดงว่าอาอาจสิเป็นอัน อันอิหยังก็สิ่งที่ดีๆนะแม่ครูก็เลย
มีมิตรไม้ที่ดีนะครับ
เออ แม่ครูก็เลยซื้อตั้งแต่อยู่วัดป่าโนนจำปาพุ่นละ 17 71บัดนี้ก็เลยเอามาถามปู่บัดนี้ลอตเตอรี่เขามาหมดนั่น
ครับผม อ่า
ปู่เว้าดีๆดูปู่ ออกประตูได้แน่สิซื้อลอตเตอรี่ได้บ่มีตัว
อืม
อืม
จับ17ว่าซั่นว่าว่า
ครับ
อืม
นี่ล่ะแม่ครูก็เลยเว้าให้
ผม
FC ฟังเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะมีในคลิปค่ะ
ผู้ลางคนเพิ่นจับเออเพิ่นจับไว้เพิ่นเอาแต่ที่แรกเพิ่นอาจสิได้1771แม่ครูบอกอยู่ว่าต้องกลับซื้อเลขต้องกลับว่านะ
ครับผม
บัดนี้โค้งสุดท้ายโค้งอันตรายปู่ว่าระวังให้ดีเด้อผู้ใดเบรกดีก็อยู่
เออ
ระวังเพราะว่าไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายปู่ให้ถึงแล้วแล้วว่า
อืม
อืม
ผู้ละคนก็อาจสิว่าหลายหลายตัวแต่ว่ามันคนละอย่างเนาะ
ครับ
ปู่ก็เว้าเป็นวันเป็นวันไป
ครับผม
อืมแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ย้ำอยู่ดอก บัดนี้เราก็เลยมาบอกโค้งสุดท้ายนี่ก็คือว่า บัดที่แรกแม่ครูขึ้นมาก่อน หลังจากเฮ็ดพิธีเรียบร้อยแม่นบ่แม่ครูก็เลยขึ้นมาถามปู่นาคน้อยก็นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดเสียงเคียงสังฆทานมาเพราะว่าวันเกิดเพิ่นมื้อนี้
ค่ะ
ครับผม
เลยขึ้นมาพอดีนาคน้อยก็เลยมาพ้อปู่ตอนปู่ทรงอยู่ปู่ก็เลยบอกว่านาคน้อย เอาเอาอิหยังก่อน507เออ507กับ17เด้อว่าซั่นบัดนี้นาคน้อยก็เลยได้ยินจังซี่เลยเอาเพิ่นเพิ่นได้โทรมานาคน้อยก็โทรบอกคนหลายคนอยู่แม่นบ่เขาเจ้าโทรมาแต่แม่ครูเขาเลยบ่ทันได้ลงบัดนี้แม่ครูบ่คักอยากได้คักนะเลยถามอีกว่าถามอีกเลยได้70กับ90
อืม อืม
นี่ล่ะนี่ล่ะที่ไปที่มาแล้วแม่ครูกันไว้
อืม
กันไว้ก็มันมันบ่ตรงคักเนาะ
ครับ
อัน70นี่โอ้ยได้ทั่วโลกทั่วประเทศ
แม่นครับผม
อืม
ได้หมดสู่หน้าสู่ตาเนาะ70น่ะ
ครับ
แต่ว่าหันออก71นี่ติ71 17ก็สิแม่นคือปู่ว่าได้เป็นบางคน บุญสิผลบุญสินทานบ่เท่ากัน
ค่ะก็ได้เฮ็ดคลิปอยู่จ้ะวันที่ยี่สิบสาม
ยังบ่ทันถึงวางถึงข้าวคือปู่ว่าของ
ลงแล้ว
ของเกตแตงโมก็ลงให้เพิ่นอยู่แต่ที่แรกพุ่น
ค่ะลงลงวันที่ยี่สิบสามจ้ะ
เออลงวันที่23เพิ่นเขียนไว้พร้อมแต่ลง71กับ97ว่า
ค่ะ
ลงอยู่ของพ่อไว้ก็ได้ลงอยู่
เออ ของพ่อไว้ก็ได้ลงแต่
มันก็มีช่วงต้นๆเนาะค่ะเนาะ
1771
เออช่วงต้นๆเพราะว่าปู่ว่าอย่ารอโค้งสุดท้ายเพราะว่าโค้งอันตรายนะ
มีเบิดค่ะ แม่น ก็ย้ำดู
นี่
ว่า
เดี๋ยวเสียเอกลงถึง
อืม อืมพระเอกก็ลงคือกันล่ะมื้อวันที่23นำกัน
ลงแล้วตั้ง
ค่ะ
น่ะ
ก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะค่ะแม่ครู
เออมันเป็นเป็นแนวทางบัดเนี่ยรถปู่บัดนี้คือออกคักออก
ค่ะ
อืมค่ะ
แน่ใช่ป่ะ
อืม
รถปู่มัน071ล่ะเฮาก็ไปโตดโลดแล้ว071
แม่น
เนาะ
มื้อเช้า
มันออก 171อ่ะ
ครับเนาะ
อืม
เออ
มื้อเช้าอันนั้น
ไป
เออ
ไฟดังปาบมาบมาบ
ไฟขึ้นวาบวาบ ซุ่มเนี่ยคิดว่าแต่อันพ่อยังหวนนั่นที่แท้เราอยู่พุ่น
อืม
กุญแจอยู่รถผมเลยบ่ได้ถามเลยบ่ถามเราเลย อันเราเป็นผู้ทวงอยู่มันบอกว่าครับ เอ้าเอาไอ้งอนมาแล้วติไฟคือขึ้นวาบวาบรถเลยว่าจังซี่
ห่วงอยู่เดะแต่บ่
พญานาค
สิเป็นเพิ่นอยากเตือนหลายเพิ่นอยาก
เฉลียว
จ้ะ
เตือน
พญานาคบูว่ามีเจ็ดเสียนสองขางพี่เจี๊ยบเขียนเจ็ดแต่ว่าหมองกลางให้เว้นไว้
อืม
เรียกว่าแตะว่าสร้างมีเจ็ดแค่องค์เดียว
อืม
พี่เจี๊ยบก็เขียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่น
เออเนาะ
อืม
ได้ต่องวดเด้นี่
นั่นล่ะ
ต่องวดค่ะต่องวด
อืม แม่น
เออพญานาคมีเจ็ดองค์เดียวแล้วใส่
เพราะว่าเลขคันเลข 71 7สิอยู่ต่องวด
ครับ
เสียนละเจ็ด
อืม
องค์เดียวปู่ก็เว้าวางสิล่ะ
เจ็ดอยู่เสียสองขาเนาะ
องค์นั้นบ่ทันเว้าถึงแล้วก็เว้าเลข
หมองกลางเว้นไว้เนาะหมองกลางเว้นไว้เดี๋ยวพอสิมาเฉลยเนาะ
อา
นั่นล่ะก็เลยได้โชคเป็นบางคนเนาะ
ค่ะ
เนาะ
อันนี้ได้โชคเป็นบางคนบ่เป็นหยังให้กำลังใจสู้ผู้สู้คนค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ผู้ละคนถือรูปขึ้นก็มี
อืม
อ่า
ได้อยู่แต่ว่ารูปขึ้นผู้ละคนได้อยู่ได้
แม่น
อันนี้เลยทุน
ทุน
อ่า
ผู้ลางคนได้ก็ได้กำไรค่ะนี่ล่ะมันเป็น
เป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะแม่ครู
ปู่ นี่ล่ะคือการเสี่ยงโชคแต่ก็เพิ่นบ่ว่าเสี่ยงโชคดอก
อืม
ก็คือโชคไผโชคมันได้บ่เท่ากัน เห็นบ่ผู้ลางคนมาปู่ก็สิเติมน้ำมันให้17บาทก็มีจัง
อืม
อ่า
ซี้
ครับ
ครับผม
มันเป็นจั่งซั้นนี่ล่ะเพราะฉะนั้นทำใจจักหน่อยเพราะว่าการเสี่ยงโชคมันมันเสี่ยงหมดซุอย่างนี่ล่ะแม่ครูว่าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อให้ยับยั้งชั่งใจก่อนสิหยิบสิจับแม่ครูก็
อืม
มีความเสี่ยง
เตือนอยู่ก็บอกอยู่ค่ะเพราะมันมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
แต่นี่ก็ยังเสี่ยงผัวเนาะ
ถือกอยู่ให้มาถือกอยู่ยังเสี่ยงหัวเลยยันยันเขามาถือกหลาย
ยังถืออยู่
บ่
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะแสนหนึ่งแต่ว่า
บ่ฮ้อง อืม
ก็บ่ได้หลาย
อืม มันก็บ่ได้เท่อเท่องวดว่าหั้น
อืม
แม่นค่ะ
งวดว่าหั้นมันได้เต็มที่
อืม
คันออก70ลองมึงดูแม่นบ่
เออ
โอ้ยเจ็ดศูนย์ค่ะ
แม่นทวนหน้า
เออ เพราะว่าชัดเจนคัก
ทั่วหน้าทั่วตาบ่พ่อใหญ่ไสวก็สิบ่ได้ไข่มดแดงเน่า
ก็ยังบอกว่ากันเอา
เน่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เน่าอีกแล้วเน่าอีกแล้ว
ยิ้มแล้วรวยกับกันเจ๊แตงโมได้ทองผู้ละเส้นนั่นแหละ
ครับ
ได้อีหลีแหล้วแม่นบ่
ค่ะเพราะว่า
เอาเอารอใหม่บ่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้กำลังแรงใจเด้อสู่ผู้สู่คน
ครับ
เออก็พุ่นล่ะบ่บ่โดโดนดอก
อืม
มีมีได้แก้มืออยู่10เหลืออยู่15มื้อคือปู่ว่า ได้แก้มืออยู่ดอกใจเย็นใจเย็น
เอาปู่จะบ่บอกอยู่บ่มื้อนี้
แม่เออ เออแม่ครูก็เฮ็ดเพื่อ FC
ครับ
ทุกทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็อยากร่วมบุญเนาะเพิ่นก็ร่วมบุญมานำแม่ครูอยากสร้างพระสังกัจจายน์เพิ่นว่า
ครับ แม่น
แต่ว่าก็มีคนแจ้งมาอยู่ดอก
อืม
อืม
ค่ะ
ก็มีคนแจ้งมาอยู่
มีอยู่ค่ะแม่ครู อ่ากระดิ่ง
ค่ะ ว่าถูกเออว่า
อืม
ว่าถูกนำอยู่เด้อว่าซั่น449เห็นบ่หมายแห่ง
อืม
ท้ายสามตัว
อ่าก็เออ
อืมครับ
เลขมี 49กับ 79 79
449 แล้วก็ยังมี79อีกเด้
เออ
ก็มา
เอออิหยังก็279คือแม่นหยังก็
279 279 เลขหน้า
แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
บ่เลขท้ายบ่
เสียง
หือแม่นบ่
79 27
สามเจ็ดเก้า
เออ 379
เออ 379
เนี่ยค่ะเราไปเบิ่งว่าสวัย
โอ้ยเว้าบ่ถูกจักคน
ก็เอื้อ79ก็ยังมีคนถูกอยู่เนาะ
ครับผม
แม่น
อืมท้ายคือ
นี่นี่สี่เก้าก็
เพราะว่า
ปู่มันมี
ถือร้าย
เพราะ
รางวัลนี่ล่ะ
เนี่ย
ว่าเพราะว่าน้ำมันแม่สมพรบ่คือ
เออ
สามเจ็ดเก้า
มหาเฮง
เออ โอ้ นั่นเด้เออหลักฐานเออ
นี่ 379 ของเจ๊วันถูกนี่
อืม เป็นเลขท้าย ใช่ แอดก็เห็นอยู่ 3
นะคะเป็นเลขท้ายสามตัวเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็449เพิ่นแจ้งเข้ามาอยู่มาหาแม่ครูนั่นล่ะ
อืม
กลุ่มเพิ่นแจ้งเข้ามาว่าโอ้ได้อยู่ว่าซั่นได้ท้ายอยู่ดอกผู้ละสามใบสี่ใบสองใบนี่ล่ะหน้าสองตัวโอ้หน้าสามตัวท้ายสามตัว
อืม ครับ
ครับ
ได้อยู่ค่ะนิมนต์ปู่ลองมึงดูเราสิมาบ่คือเราไปเต้นอยู่ไสล่ะ
ครับ
น้ำมันเบิดอยู่กลางทางครับปู
อ้าวห้ามพลาดห้ามพลาด
ก็ยังว่าก่อนสิกลับมาจะ
อา
เออ
ทันบ่นี่
ว่าโอ้
เอารถใหญ่มาป่วยเด้อเพราะน้ำมันเบิดเด้อ
นั่นล่ะบ่ขี่รถแดงไปปู่นั่นล่ะเป็น
เออโอเครถแดง
เอาเราก็ว่าเราขี่รถแดงไปเรื่อยล่ะ
ขี่รถแดง
คิด
แต่ว่า.
อยู่